จากเอว 32 ลดเหลือ 22 เพราะกินแบบนี้เป็นมื้อเย็น มิลเฟยนาเบะเนี่ยเป็นเมนูหม้อไฟที่ไร้แป้ง คลิปเนี้ยเมย์จะแจกสูตรเมนูโปรตีนสูงที่เมย์ทำกินบ่อยมาก ลดลงมา 10 นิ้วเนี่ยจาก 32 เหลือ 22 ไม่ได้กินแต่อกไก่จืดๆเด้อ ขั้นแรกนะเตรียมผักกาดขาวแล้วก็วางสลับด้วยเนื้อสัตว์ที่เราชอบได้เลย เมย์เองจะชอบใช้สันคอหมูคือมีไขมันนิดหน่อย บางคนจะใช้เป็นเนื้อวัวสไลด์เนี่ยก็อร่อยไปอีกแบบนะทุกคน แกวัตถุดิบเมนูเนี้ยทำง่ายมากแล้วคือเตรียมของน้อยมาก โปรตีนสูงแล้วยังกินผักได้เยอะอีกด้วย แล้วคืออีแฟนดิฉันนะบอกว่ากินตอนแฮงก์นะโล่งหัวมากแกเอ้ย สูตรน้ำซุปเนี่ยเมย์ได้ไอเดียมาจากพี่สาวชาวจีนท่านหนึ่ง แกสังเกตมาว่าพอสจเขาจะแบบผิวสวยออร่า ผิวเปล่งปลั่ง ในน้ำเต้าหู้มีทั้งโปรตีนแล้วก็กรดอะมิโน คือตัวเนี้ยช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเปล่งปลั่งจากภายใน น้ำเต้าหู้น้ำซุปไก่แล้วก็น้ำเปล่า ไม่ต้องปรุงเยอะเน้นความหวานจากวัตถุดิบธรรมชาติ สูตรเนี้ยบอกเลยว่าหอมมันนัว น้ำจิ้มสุกี้สูตรเด็ดของบอสมีดี เจ้าของแบรนด์เนี่ยเคยหนักถึง 120 กิโลเลยแก นี่ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำเครื่องปรุงสูตรคลีนสูตรคีโตออกมา นี่ไม่ใช่หน้าม้านะ แต่ว่าเมย์ซื้อกินเองจ่ายเงินเอง 100% เครื่องปรุงโซเดียมต่ำแต่ว่ารสชาติอะแซ่บมากแซ่บถึงพริกถึงขิงถึงใจจริงๆถ้าใครอยากได้สูตรอาหารเพิ่มเติมนะ พิมพ์คำว่าเมนูคลีนแซ่บๆไว้ใต้คลิปนี้เลย